Picosure Pro นะครับก็คือนวัตกรรมใหม่ของตัว Picosure นะครับนำ Picosure เดิมเนี่ยมาพัฒนาขึ้นนะครับให้ตัว Picosure เนี่ยสามารถปรับพลังงานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถยิงปัญหาเรื่องของเม็ดสีที่เดิมเนี่ยยังยากๆเนี่ยก็ยิงได้ง่ายขึ้นเนื่องจากปรับพลังงานได้ละเอียดขึ้นมีพลังงานที่สูงขึ้นกว่าเดิมถึง 50% เราก็จะทำให้ระยะเวลาการรักษาและจำนวนครั้งลดลงได้ถึง 30% นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออยู่กับปัญหาของคนไข้ด้วยแล้วก็อีกอันนึงนะฮะคือ Picosure เนี่ยตัว Pro เนี่ยเพิ่มหัวใหม่เข้ามานะครับนั่นคือหัว5โฟกัสนะหัว spot 5เนี่ยซึ่งจะเน้นในเรื่องของ texture เรื่องของหลุมสิวและริ้วรอยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ จริงๆความเจ็บผมว่ามันประมาณใกล้ๆเดิมนะครับมันอยู่ที่ปัญหาที่เรายิงมากกว่าสมมติถ้าผมยิงเรื่องหลุมสิวที่ลึกๆเนี่ยพลังงานเพิ่มขึ้นก็จะเจ็บมากขึ้นแต่ถ้ายิงฝ้าพลังงานไม่ได้ต่างจากเดิมอาจจะปรับพลังงานละเอียดขึ้นก็อาจจะความรู้สึกใกล้ๆเดิมนะฮะต้องบอกก่อนนะ Picosure เวลาแปะไอชาก็จะรู้สึกเหมือนอะไรดีดๆความเจ็บพอทนได้นะครับไม่ได้เจ็บจนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้คือจริงๆ Picosure เนี่ยครับของเดิมเนี่ยก็ดีอยู่แล้วในเรื่องของระยะเวลาพักฟื้นเนี่ยจะแดงอยู่สักประมาณวันหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ก็ชมพูถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเครื่องอื่นเนี่ยอาจจะแดงนานกว่าส่วนเรื่องรุ่นใหม่ Picosure Pro เนี่ยครับ ระยะเวลาการพักฟื้นก็เหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงคือการที่พลังงานเพิ่มขึ้นหรือว่าการปรับ spot ได้มากขึ้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันต้องยิงแรงทุกๆครั้งเสมอไปเพียงแต่ว่าเราปรับพลังงานได้ละเอียดมากขึ้นฉะนั้นระยะพักฟื้นหรือว่า downtime เนี่ยมันเท่าเดิมหรือบางคนก็บอกว่าน้อยลงด้วยนะอันนี้ต้องมาดูผลระยะยาวกันอีกที ไอ้เรื่องจ้ำเลือดเนี่ยผมพูดก่อนนะครับต้องกลับมาดูที่ basic การยิงเลเซอร์ก่อนตัว Picosure เนี่ยครับความยาวคลื่นของเขาอยู่ที่ 755 ฉะนั้นเนี่ยในการที่มันมีความจำเพาะกับเม็ดสีกับเลือดเนี่ยมันต่างกันเยอะฉะนั้นยิงให้ตายยังไงจ้ำเลือดก็ไม่ขึ้นอย่างมากที่ผมเคยเจอเนี่ยก็เจอแค่เม็ด2เม็ดจุด2จุดเพราะว่ามันเป็นแค่บอกว่ามีการบาดเจ็บใต้ผิวเฉยๆแต่ในบางครั้งคนบ้านเราเนี่ยถ้าคนผิวคล้ำเนี่ยอย่างพวก บางคนผิวบ้านเราผิวเหลืองๆหรือว่าผิวคล้ำๆหน่อยเนี่ยหรือว่าแดดออกแดดเยอะๆเนี่ยก็ต้องระวังพิเศษหน่อยว่าที่การยิงจ้ำเลือดเนี่ยกระตุ้นการอักเสบแล้วเกิดรอยดำตามมาได้ก็ต้องเลี่ยงแดดเยอะๆด้วย ในเรื่องของรอยสักนะครับถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าตัว Picosure Pro เนี่ยมันสามารถปรับพลังงานได้ละเอียดขึ้นอย่าง Picosure รุ่นเก่าเนี่ยเวลาปรับ spot size แต่ละ spot เนี่ย spot size ก็คือตัวพื้นที่ในการยิงนะฮะพลังงานก็จะปรับได้เล็กน้อยแต่ว่าเจ้า Picosure Pro เนี่ยมันสามารถปรับพลังงานได้ละเอียดมากฉะนั้นมันก็จะปรับพลังงานได้เหมาะกับเม็ดสีความเข้มของรอยสักในแต่ละคนด้วยฉะนั้นพอปรับพลังงานได้เนี่ยมันก็จะตรงจุดได้มากยิ่งขึ้นก็สามารถรักษารอยสักยิงเม็ดสีให้แตกได้มากขึ้นครับ